สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ หลังจากที่นัดล่าสุดสามารถเอาชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้มาได้ครับ 2-0 จากประตูชัยของมิเกลเมริโน ต้องบอกว่าเป็นมันสมองที่ยอดเยี่ยมของมิเกลอาร์เตต้าจริงๆ เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันหน่อยครับฤดูกาลนี้ครับถือว่าเป็นความท้าทายของอาร์เซนอลครับอย่างที่เคยพูดไปหลายต่อหลายครั้งเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเจอปัญหาหลายด้านตลอดเส้นทางทั้งในเรื่องของความผิดพลาดของผู้ตัดสินที่ส่งผลต่อเกมการแข่งขันทั้งอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักและปัญหาสำคัญคือขาดกองหน้าตัวจบสกอร์ครับที่ทำให้ทีมต้องปรับกลยุทธ์อย่างต่อเนื่องแม้ว่าทัพปืนใหญ่ครับจะยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่แฟนบอลหลายๆคนคาดไว้ เพราะว่าต้องมีการแก้ปัญหาตลอดทางอย่างเช่นเรื่องของความผิดพลาดของผู้ตัดสินครับนี่คือปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมามีหลายครั้งที่การตัดสินของกรรมการส่งผลกระทบต่อผลการแข่งขันโดยตรงของอาร์เซนอลแต่โอเคพูดไปมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงอะไรได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออาร์เตต้าจะเป็นต้องปรับแผนปรับตัวปรับผู้เล่นอยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งความผิดพลาดของผู้ตัดสินครับเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะก็มีการตัดสินที่ค้านสายตาหลายต่อหลายครั้งแต่โอเคเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปขยายกันในไลฟ์เพราะวันนี้สิ่งที่ต้องมาพูดคุยนั่นคือการแก้ปัญหาในเกมล่าสุดการส่งมิเกลเมริโน่ครับลงไปเป็นกองหน้าแล้วสามารถยิงประตูชัยให้กับทีมได้ไม่ใช่แค่1นะแต่ทำได้ถึง2ประตูเรียกว่าเป็นการหยิบที่ถูกฝาถูกตัวมากๆครับเพราะหนึ่งในปัญหาสำคัญเลยก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นยิ่งตอนนี้ขาดนักเตะตัวหลักอย่างบูกาโยซาก้าแล้วก็ไคฮาแวร์ตไปพร้อมๆกัน รวมไปถึงกาเบรียลเชซุสที่เจ็บยาวมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกมเป็นวันที่เลสเตอร์เข้ามาสู้เข้ามาแลกได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยทำอะไรเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้อยู่พักใหญ่เลยครับเพราะ3ตัวรุกของอาร์เซนอลคือ3ตัวรุกที่ต้องบอกว่าทั้ง3คนเป็นแค่เพียงตัวสำรองทั้งหมด1คือเลอันโดร ทรอสซาร์ครับเป็นสำรองของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ไม่ได้ลงสนามแน่นอนถ้าเกิดว่ามาร์ติเนลลี่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้ววันนี้แถมต้องลงมาเล่นเป็นในฐานะกองหน้าตัวเป้าด้วยซ้ำปกติลงมาเป็นปีกก็แน่นอนตรงนี้ไม่ถนัดอยู่แล้วฝั่งขวาอีธานเอ็นวาเนลลี่ครับโอเคฝีเท้าดีมีความมุ่งมั่นเป็นเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งเลยแต่ว่าขึ้นมาไวเกินไปหรือเปล่า จากตำแหน่งที่ควรจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้จำเป็นต้องเล่นปีกเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรุกมีโอเดการ์ดอยู่แล้วขาดซาก้าก็เลยดันน้องขึ้นไปเล่นเป็นปีกโอเคครับทำผลงานได้ดีแต่เหมือนการผลักดันเด็กขึ้นมาเร็วครับคนนึงอะไรคนนึงเร็วเกินไปในขณะที่อีกคนนึงเหมือนจะเลยเวลาไปแล้วลาฮิมสเตอร์ลิง เรียกได้ว่า 3 คนครับ คือ 3 ตัวเลือกที่ไม่ได้อยู่ในแผนการตั้งแต่แรก แผน B แผน C แผน D มันใช้ไม่ได้ ก็ต้องมีแผนนี้ครับ การส่งมิเกลเมริโนลงไป แล้วอาร์เตต้าบอกว่าเขาเชื่อมั่นมากๆว่ามิเกลเมริโนลงไปแล้วจะสามารถทำได้สำเร็จ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจซื้อตัวเมริโนเห็นฟอร์มมาตั้งแต่ในยูโรแล้วครับ การสอดประสานกับเพื่อนร่วมทีม การพุ่งเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษ การหาพื้นที่ ดูจะเฉียบขาดเฉียบคมมากกว่ากองหน้าหลายๆรายอีก ความจมูกไวตรงนี้สำคัญมาก เขาสามารถสัมผัสได้ครับว่าบอลจะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ไหน นี่คือสัญชาตญาณดาวยิง ซึ่งตัวมิเกลเมริโนเอง ผมไม่แน่ใจว่าตัวเขารู้ตัวหรือเปล่านะ ว่าเขามีตรงนี้อยู่ แต่มิเกลอาร์เตต้ามองเห็นครับ ตรงนี้เจ๋งมาก มันมีมุมบางมุมที่ทำให้เรารู้สึกว่ามิเกลเมริโนมีความสายตาเฉียบขาด เหมือนครั้งอาร์เซนเวนเกอร์เหมือนกัน ยอดเยี่ยมไปเลยนะ ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับ 2 จังหวะที่มิเกลเมริโนได้สัมผัสบอลครับ เปลี่ยนเป็น 2 ประตู แล้วก็เก็บชัยชนะให้กับอาร์เซนอลได้สำเร็จ แต่ว่ามันจะเป็นความสำเร็จแบบนี้ แบบที่พึ่งพาได้จริงๆในระยะยาวหรือเปล่า แฟนบอลต้องตั้งคำถามนะครับ นับตั้งแต่เสียไคฮาแวร์ตไปจากอาการบาดเจ็บเสียบุกโยซาก้าไปมันมีคำถามไปแล้วว่าอ้าวแล้วสุดท้ายเราจะเอายังไงดี 3 ตัวเลือกที่ส่งลงไปมันไม่ใช่ มิเกลมาริโนจะสามารถยืนตรงนี้ในระยะยาวเลยเหรอ จะเป็นกองหน้าแท้ๆจริงไปจนจบฤดูกาลเลยหรือเปล่า ก็กลับมาที่คำถามว่าวันที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย เพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่มีปัญหากองหลังเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ถ้าเป็นทีมอื่นเมริโนจะสามารถทำได้แบบเดียวกันหรือเปล่า คุณจะต้องฝากความหวังไว้กับราฮิมสเตอร์ลิงอย่างนี้เหรอ หรือเด็กที่เพิ่งก้าวมาใหม่อย่างเอ็นวาเนลี่ก็บอกอาร์เซนอลเสี่ยงเกินไปครับ จากการไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้า แน่นอนในตลาดซื้อขายที่กำลังจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์หน้า ชื่อของอเล็กซานเดอร์อีซัก เบนจามินเซสโกยังคงอยู่ในเป้าหมายครับในการเสริมกองหน้าตัวเป้าสำหรับสู้ศึกในฤดูกาลถัดไป แต่ฤดูกาลนี้ยังไม่จบอีก 10 กว่านัดในพรีเมียร์ลีกเส้นทางที่เหลือในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนว่าถ้าทำแบบนี้มันเป็นการสู้ที่ไม่สุดมือหรือเปล่าครับ มันจึงมีอีกหนึ่งข้อแม้เข้ามาครับในเรื่องของการดึงกองหน้าฟรีเอเย่นบางคนบอกเฮ้ยยังได้เหรอแอดยังทันเหรอ ถ้าเป็นกองหน้าที่ไม่มีสังกัดครับ การเซ็นสัญญาจะอยู่ในข้อแม้ที่เรียกว่าสามารถเซ็นฟรีเข้ามาได้ ซึ่งมองในตลาดแล้วดูจากข่าวล่าสุด ชื่อที่โผล่เข้ามาครับ คือดิเอโก้คอสตาอดีตนักเตะของเชลซี ดาวยิงพันดุโอเค ปัจจุบันเนี่ยอายุ 36 ปีแล้วครับ แต่นี่คือกองหน้าเฉพาะกิจ ในวัย 36 ปีกับประสบการณ์กับเชลซีความสูง 186 เซนติเมตรนี่คือกองหน้าตัวเป้าที่คุณอาจจะรอคอยอยู่ก็ได้นะ ทีมปืนใหญ่อาจจะรอคอยเขาอยู่ก็ได้นะ เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเชลซีมาแล้ว 2 ครั้ง คว้าแชมป์ลาลิก้ามากับแอตเลติโกมาดริดเป็นหนึ่งในกองหน้าที่แน่นอนครับแข็งแกร่งมีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดเฉียบคมคนหนึ่งเลยทีเดียวคนนี้คือคนที่มีข่าว เพื่อนๆสนใจหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยไปมองอีกคนหนึ่งที่ยังว่างอยู่เหมือนกันวิซามเบนเยดแดครับกองหน้าตัวเก๋าของฝรั่งเศสอายุ34ปีอายุน้อยกว่าดิโอโก้คอสตาถ้าใครเคยฟังผมคุยผมจะบอกว่า อาร์เตต้าเนี่ยไม่ซื้อกองหน้าตัวเป้าเสียทีเพราะเขาไม่ถนัดกับกองหน้าตัวเป้าแบบ striker ผมเลยมองว่าตัวเลือกที่ชื่อว่าเบนเยดแดเนี่ยน่าสนใจครับเพราะเบนเยดแดเนี่ยไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าแบบ striker ร่างใหญ่ คนละทางกับดิโก้คอสตาเลยนะครับ170เซนติเมตรเนี่ยออกไปทางตัวเล็กด้วยซ้ำแต่เหมือนใครครับกุนอาเกโรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีความคล้ายคลึง กาเบรียลเชซุสวิธีการเล่นคือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเป็นกองหน้าแบบ CF สามารถประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดาวซันโว3สมัยของลีกเอิงครับน่าสนใจนะตัวนี้น่าสนใจนะไม่อยากให้มองข้ามเลยนะแต่ว่าโอเค นี่เป็น2ทางเลือกที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ถ้าจริงผมเชื่อว่ามีประโยชน์มากกว่ามีโทษอย่างแน่นอนมีคนเอาไว้ในสล็อตนี้ไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาแล้วต้องไปเอากองกลางมาใช้อีกถูกไหมครับมันยังไม่จบแค่นี้หรอกมันยังไม่จบแค่นี้หรอกเรื่องราวของอาร์เซนอลมันยังอีกยาวไกลครับในวันที่เราคุยกันไปในไลฟ์ครั้งก่อนของอาร์เซนอลเราเก็บแต้มมาดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งสมมุติที่เราสมมุติกันในวันนั้นก็คือเจอเลสเตอร์เก็บได้3แต้มวันนี้ทำได้สำเร็จแต่มันก็มาอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับการพลิกตำรานะเอากองกลางมาเล่นกองหน้าและทำได้สำเร็จมันคงไม่เกิดขึ้นในทุกเกมมาดูการแก้ไขปัญหาของอาร์เตต้าในรอบต่อไปว่าจะยังไงกันต่อจะมีกองหน้าตัวเป้าตัวใหม่เข้ามาหรือไม่ตัวยืมก็ได้ครับ เพราะนี่คือช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาเฉพาะกิจที่คุณยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่นะแม้มันจะยากในเส้นทางพรีเมียร์ลีกแต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้ไม่อยากให้ยอมแพ้เลย เพื่อนๆพี่สาวกเดอะกันเนอร์คิดเห็นยังไงร่วมพูดคุยกันหน่อยครับพูดคุยกันไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์สด 1 ทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ